ทำแบบนี้ไม้ไผ่ไม่แตกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมอีกแล้วครับ เกษตรมาเหนือเมฆนะครับ วันนี้ผมมาส่งงาน ห้องโอ่งนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ให้เด็กๆเล่นนะครับ มาดูกันเลยครับนะครับ ก็จะตกแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผม นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการมุงหลังคานะครับ ด้วยไม้นะครับผม มุงหลังคาใช้ไม้แล้วก็ใช้ เป็นหญ้านะครับหญ้าคานะครับ มุงหลังคานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะ ครับผม เราก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับผมบ้านโอ่งนะครับผม ที่พักที่นั่งเล่นของเด็กๆนะครับผม ผู้ใหญ่ก็เข้าไปนั่งเล่นได้นะครับ เราจะใช้น็อตยิงนะครับเห็นไหมครับน็อตสกรูยิงครับ เพื่อความแน่นนะครับไม้จะได้ไม่แตกนะครับผม นะครับ น็อตยิงครับ ส่วน การมุงด้วย หญ้าคาต้องใช้ลวดมัดเอานะครับ ครับผม นะครับ เห็นท่อตรงกลางนั้นก็คือท่อลมเข้านะครับลมเข้าลมออกนะครับ นี่ครับ งานหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูข้างในกันครับ นี่ไง เด็กๆชอบไหม
เก้า ดู
สวยไหมคะสวยไหมข้างในเป็นอะไรบ้าง กว้างไหมคะ
กว้างอยู่
นอนได้กี่คนคะเนี่ย2 คน3 คนได้ไหม
3 คน
3 คนเลย
ได้แค่3 คน
นี่แหละครับความสุขของเด็กๆครับผม เห็นเขามีรอยยิ้มเราก็มีความสุขด้วยนะครับ มันตัดไม้ทำโครงหลังคานะครับ ตัดไม้ไผ่นะครับผม ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ครับ ตามสวนนะครับ อากาศเย็นดีมากเลยครับ ข้างในนี้ ลมพัดเย็นดีมากเลย เทคนิค การ
ไปชมกันได้เลยนะคะ
ทำไม่ให้ไม้ไผ่แตกนะครับ เจาะรูไว้ก่อน แล้วก็ใช้น็อตสกรู ยิงหลังคานะครับ ทำแบบนี้ไม้ไผ่ไม่แตกนะครับ แล้วก็ใช้น็อตขันกุญแจขัน เทคนิคง่ายๆครับผมไม้ไผ่ไม่แตก ลองไปทำดูครับผม น็อตสกรูยิงหลังคานะครับ ครับแน่นแล้วครับ โอเคครับ มาดูเทคนิคง่ายๆครับ โค้งมุมหลังคานะครับ เราใช้ไฟ ลนนะครับให้อ่อนตัว เพื่อจะทำแบบนี้ครับ แบบนี้นะเจาะรูด้วย
หมาหรือเปล่า
เพื่อที่จะเอาขึ้นไป ใส่ข้างบนครับ ตรงนั้นครับ
เราเป็นหนูนะหนูเหยียบเป็น
1 2แล้วก็ 3ตัวนะครับโค้งนะครับ โค้งลงมาครับเพื่อเราจะเอาหญ้ามุงนะครับเราไม่ได้ตัดนะครับ เราไม่ตัดนะ เราใช้แบบโค้งเอาครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่น็อตตัวข้างบน ต้องใช้สว่านเจาะดูก่อนนะครับจะได้ไม่ไม้ไม่แตกครับ นะครับ เราก็จะใส่ข้างบนนะครับ นะครับ จะโค้งลงมา นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับโค้งเลยครับ แล้วก็ ยิงสว่านลงข้างบนเลยครับแล้วค่อยมา ยิงข้างล่างนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากหรอกครับผม ใช้สกรูยิงนะครับ น็อตสกรูยิง นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นมายิงกันแล้วครับ นะครับก่อนเราจะยิงสกรูนะครับ เราต้องเจาะรูก่อนนะครับนะครับ เพื่อที่จะให้ ยิงง่ายๆครับ เพื่อที่จะให้ ไม้ไม่แตกครับผม วางโครงหลังคานะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะโค้งครับ เราใช้ไฟนะครับความร้อนของไฟลน แล้วก็พับนะครับ นะครับ ใส่น็อตสกรูยิงทุกตัวนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับผม น็อตสกรูนี่ก็ประมาณตัวละเกือบ2 บาทแล้วครับ2 บาท ประมาณ2 บาทได้ครับตอนนี้ แต่เราใช้ได้นานครับผม เผื่อไม้มันผุมันพังแล้ว เราก็ยังใช้น็อตตัวนี้ได้นะครับ ทำการ ซ่อมเป็นครั้งที่2ก็ได้นะครับ เราก็จะถอดน็อตออกมาแล้วก็ยิงใหม่ ใส่ไม้ใหม่ อย่างนี้ครับผม ใช้ได้หลายปีครับผม เดี๋ยวเราจะมุงหญ้าครับ ต่อไปก็จะมุงหญ้า ยิงตัวนี้เสร็จก็จะมุงหญ้าแล้วครับนี่ นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับ แล้วก็ใช้สว่าน ยิงเข้าไปเลยครับ แน่นครับผม โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ครับแน่นนะครับ แน่นนะ การโครงหลังคาครับผม ใช้ไม้ทั้งหมดครับ ใช้ไม้ ไม้เราไม่ได้ซื้อนะครับ ขอเพื่อนบ้านมาครับผม ครับ เราก็ได้หญ้าคามาแล้วนะครับ ซื้อมา ไผ่ละ20 บาทนะครับ
มีต้องหูด้วย
นี่ไงคนสวย2 คน คนสวย อ่ะ
อ้าว
ต่อไปเราก็จะเอาไผ่หญ้าขึ้นแล้วนะครับ ส่วน การมุงด้วย หญ้าคาต้องใช้ลวดมัดเอานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เกษตรมาเหนือเมฆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
โดดีลองดอดีดอ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ดีดองมาเต้นกระตอง
เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเกษตรมาเหนือเมฆนะครับ
ว่าอันนี้นะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ
หนูขอว่า